และกัมพูชายืดเยื้อมายาวนานกว่า 50 ปี ที่สุดแล้วได้ข้อยุตินะครับหลังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2556 โดยศาลพิพากษายืนตามคำพิพากษาเมื่อปี 2505 ทำให้กัมพูชามีอำนาจอธิปไตยเหนือตัวปราสาท แต่กัมพูชาไม่ได้รับในสิ่งที่ร้องขอคือพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ถือเป็นการปิดคดีที่เป็นมหากาพย์ของทั้งสองประเทศแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
For proceeding, wish to.
คำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกคดีที่ประเทศกัมพูชายื่นตีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารเมื่อปี 2505 ถือเป็นการคลี่คลายความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาที่ต่างยืนยันกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่เขาพระวิหารมานานกว่า 50 ปีโดยศาลโลกรับฟังข้อต่อสู้ของไทยและตัดสินตามขอบเขตของคำพิพากษาเดิมเมื่อปี 2505 ที่ไม่เกี่ยวกับเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งถือว่าศาลไม่รับพิจารณาข้อเรียกร้องของกัมพูชาที่อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร และไม่ได้ตัดสินว่าแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 ผูกพันกับไทย ซึ่งศาลโลกตีความเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับพื้นที่บริเวณใกล้เคียงปราสาทตามคำพิพากษาปี 2505 ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดเล็กตามสภาพภูมิศาสตร์ไม่รวมพื้นที่ภูมะเขือ คำพิพากษาของศาลโลกที่สรุปว่าชะโงกหน้าผาที่อยู่เหนือแผนที่ภาคผนวกหนึ่งอยู่ภายใต้อธิปไตยกัมพูชาทำให้กัมพูชามีอธิปไตยเหนือพื้นที่ปราสาทพระวิหารนั้นนายวิรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ในฐานะหัวหน้าทีมต่อสู้คดียืนยันว่า คำตัดสินที่ออกมากัมพูชาไม่ได้สิ่งที่ร้องขอและไทยไม่ได้เสียดินแดน
ก็เรามองว่าเป็นคำตัดสินที่สมดุลนะครับ แล้วก็เราไม่ได้ ประสบกับ ผลที่เลวร้ายที่สุดที่เราคาเนไว้นะครับ จริงๆแล้วเป็นส่วนที่เกือบจะเรียกว่าเกือบดีที่สุดที่เราคาดการไว้ก็โล่งไปนะครับ แต่ว่าที่เหลือตอนนี้ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็อธิบาย คำพิพากษานี้
ครับครับคำว่าโล่งอกนี่คือเราไม่เสีย 4.6 ตารางกิโลเมตร
ครับ
อย่างที่กัมพูชายื่น
ครับ
ให้ศาลเนี่ยตีความ
ครับกัมพูชาขอ2อย่างหลักๆคือพื้นที่ขนาด
ครับ
4.6 ตารางกิโลเมตร
ครับ
นะฮะแล้วก็2ขอให้ศาลตัดสินว่าเส้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาต้องเป็นไปตามแผนที่1:200,000
ครับ
ทั้ง2อันเนี่ยเขาไม่ได้
อย่างไรก็ตามขณะนี้รัฐบาลได้มอบหมายให้คณะทำงานศึกษารายละเอียดและสาระสำคัญของคำพิพากษาตามหลักกฎหมาย เพื่อนำมาประกอบการหารือภายใต้กลไกที่มีอยู่ระหว่างทั้งสองประเทศทั้งคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยกัมพูชาหรือ JC และกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาอีกยาวนานกว่าจะได้ผลเป็นที่ยอมรับของทั้งสองประเทศ โดยระหว่างนี้ฝ่ายความมั่นคงทั้งสองประเทศยังคงดูแลพื้นที่ให้เกิดความสงบเรียบร้อยซึ่งศาลโลกมีคำแนะนำให้ทั้งสองประเทศร่วมมือกันอนุรักษ์และพัฒนาปราสาทพระวิหารในฐานะที่เป็นมรดกโลก และแม้จะตีความต่างกันอยู่บ้างแต่ดูเหมือนว่าส่วนใหญ่จะเห็นพ้องกันว่าคำพิพากษาศาลโลกคดีเขาพระวิหารเป็นคุณต่อประเทศไทยและรัฐบาลทั้งสองฝ่ายต่างแสดงความพอใจเช่นเดียวกันจึงอาจถือได้ว่าชนะด้วยกันทั้งสองฝ่าย ส่วนที่ดีที่สุดของคำพิพากษานี้คือการให้ทั้งสองประเทศเจรจาตกลงกันภายใต้ความเป็นมิตรประเทศระหว่างกัน ทีมข่าวภูมิภาค NBT News Focus